เราจะบังคับให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้นะครับ อ่านะครับอ่าไม่เป็นไรครับ เป็นผมให้คนนี้เป็นคนซ้อมให้นะครับ ผมจะซ้อมคนนี้คนเดียว น้องๆให้คนนี้เป็นคนซ้อมให้แล้วก็ทำเครื่องให้ แนะวิธีทำให้ทุกอย่างให้น้องหมดเลยนะครับ อยู่ป ห้า นะครับ อ่านะครับ ถ้าคนมีทักษะนะครับ มีลมก็จะบังคับได้นะครับ นะครับสวยๆให้น้องโกนะครับ เป็นทั้งโค้ชนะครับ ผมให้เป็นโค้ชด้วยนะครับ เวลาเวลาไปแข่ง ผมก็จะเอาโกไปด้วย ให้โกเข้าไปบอกน้องๆที่จริงมันต้องมันมันต้องทำต่อกันนะครับ มันต้องทำต่อกันอ่ะโกโกทำต่อได้ไหม ไม่ได้ครับมันไม่ลมนะครับ มันไม่ลม ซึ่งจริงๆตอนผมซ้อมนะครับ ผมจะไปขอใช้
มีมีมีหลายทักษะ
อ่าเอาเอารอบหนึ่ง ช้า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 ๆก็ได้ลูกช้าช้าๆก็ได้ อ่านะครับช้าช้าๆก็ได้ อ่า อ่า เอาแค่หน้าอกก็พอ อ่า ไปต่อฟิล์มเตรียมตัว อ่าฟิล์มมาแน่ อ่าฟิล์มต้องมาอยู่ตรงนี้ อ่า เวลาปล่อยนะครับ อ่า นะครับ ผมถามถามครูฟางแล้วอยู่จังหวัดเลยมีไหมหนูยังไม่เคยเห็นแกบอก <laughs> อ่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคครับ อ่า สู้ๆนะครับ